นิสสัน นิว NP 300 ปี 2021 ค่ะ ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อน 6,000 กว่าบาทค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับนัทอีกแล้วนะคะ จากรัตนยนตการนะคะ วันนี้เรามีนิสสัน นาวารา นิว NP 300 นะคะ ปี 2021 มาแนะนำนะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันเลยค่ะ
กระจกเป็นกระจกไฟฟ้านะคะ เบาะเป็นเบาะผ้านะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะกว้างขวางมากนะคะพลาสติกยังไม่แกะเลยนะคะ แล้วก็มีแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะคะเพิ่มเติมมานะคะ แล้วก็มาดูที่หน้าจอนะคะไมล์อยู่ที่ 49,000นะคะ ระบบของหน้าจอนะคะ ไปดูที่หน้าจอนะคะ อันนี้เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ
มีกล้องถอยหลังติดตั้งมาให้จากโรงงานเลยนะคะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อนัดได้ที่เบอร์นะคะ 094 นะคะ 686 5000 นะคะ หรือท่านใดสนใจที่จะอยากดูรถนะคะ ดูรูปภาพรถนะคะ เข้ามาดูได้ที่เพจ Facebook นะคะ รัตนยนตการนะคะ รถมือ 2 ค่ะ ช่องของเรานะคะมีอัปเดตรถให้ดูทุกวันนะคะ ท่านใดสนใจเข้ามาชมรถตามช่องของเราได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ